ก็มีการ research เรื่องข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของของการนำเสนอที่ ที่ที่มีตัวละครที่มีอยู่มีชีวิตอยู่จริงในในพีเรียดนั้น โดยที่ผสมผสานกับตัวละครที่สร้างขึ้นเพื่อให้เรื่องมันดำเนินไปได้อย่างกลมกลืนแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็มีความสนุกนะครบรสทั้งสาระแล้วก็ความบันเทิงอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วย ปลาบปลื้มเนาะปลาบปลื้มที่สื่อมวลชนแล้วก็ แฟนคลับนะครับของไทย พี บี เอส ที่มากันอย่างพร้อมเพรียงจริงๆแล้วได้ยินว่าวันนี้มีมีสี่งานในช่วงเช้า ทุกคนมากันอย่างแบบคับคั่งแล้วก็เกินความคาดหวังคาดหมายนะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชน ทุกแขนงแล้วก็ ทุกสำนัก มาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ก็ต้องต้องบอกว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอันดีนะครับในการที่เราเริ่มต้นกันในวันนี้แล้วก็ ก็ไม่ไม่คิดว่าคนจะสนใจกันขนาดนี้นะครับสื่อมวลชนนะครับทุกแขนงก็ให้เกียรติกับทางไทย พี บี เอส มากๆนะครับในการที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับก็โหก็ยังตื่นเต้นนะครับถือว่าถือว่าเรามี นิมิตหมายอันดีร่วมกันในการเริ่มต้นนะครับเปิดกล้องเรานะครับ
ก็ก็เหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่วันนี้ให้เกียรติมา แล้วก็ขอบคุณน้องๆ นักแสดงทุกคน แล้วก็ทีม Max
อืม
Magic Enterprise ด้วยค่ะ ที่วันนี้ก็ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
จริงๆวันนี้คือดาราแน่นมากค่ะพี่ผาค่ะละครเรื่องนี้เป็นพีเรียดฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ขนาดไหนคะ
อืมใหญ่มากไหม <laughs> ก็ก็ ก็เอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องใหญ่หรือไม่ใหญ่เนาะมันอยู่ที่อยู่ที่ เอ่อประเด็นที่นำเสนอมากกว่านะครับว่ามันจะเอ่อกระทบหรือว่าโดนใจ ทุกๆคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทุกเพศทุกวัยมากน้อยแค่ไหนต่างหากอันนั้นคือสิ่งที่ที่พวกเราทุกคนนะครับเอ่อ ตั้งใจทำนะฮะเพื่อการนี้ ด้วยการที่เรามีที่ปรึกษาอยู่เกือบสิบคนนะฮะ
อืม
นะกว่ากว่าบทแต่ละซีนแต่ละตอนที่จะจะเอ่อเอ่อเอามาผลิตนะครับ ก็อันนี้มีการกรองกันกันอย่างพิถีพิถันทุกฝ่ายเนาะทั้งทางสถานีแล้วก็ทางผู้ผลิต
ครับใช่ ครับ เรื่องสำคัญที่สุดคือการทำวิจัยข้อมูล research นะครับผ่าน นะครับผ่านนักวิชาการที่เราเชิญมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยเราคิดว่าเราได้กลั่นกรองกันอย่างรอบคอบแล้วนะครับนะครับคิดว่าตรงนี้ไม่หนักใจครับ
จริงๆมันมีเติมแต่งทำให้มันสนุกขึ้นหรือเปล่า พระเอกก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยค่อนข้างกังวลว่าไม่เป็นยุควันที่สามอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ละครนะ
คือคือด้วยความเป็นละครเนาะความละครคือความบันเทิงแล้วก็ ส่วนหม่อมเป็ดสวรรค์ก็เป็นเป็นเป็นละครเราจัดว่าเป็นละครเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีความบันเทิงกับสาระอะไรที่มีอยู่จริงในในยุคสมัยนั้นเราก็จะรักษาไว้แล้วก็ให้คงความดีงามอยู่อย่างนั้นอะไรที่เป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นเพื่อให้เรื่องมันมีอะไรมันกลมกล่อมแล้วก็สามารถที่ดำเนินไปได้อย่างอย่างสนุกด้วยเนาะเราก็จะตรงนั้นอะตรงนั้นเราจะเราจะเราจะมีการแต่งเติมได้ตามสมควรแต่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเราก็จะไม่บิด
ก็เป็นพระองค์เจ้าดาราวดีค่ะก็เป็น
พระมเหสีของวังหน้า
พระมเหสีของ
กรมพระราชวังบวร
สมเด็จกรมพระพระราชวังบวรนะคะก็เหมือนเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องคือเป็นคนที่ดูแลหม่อมต่างๆเจ้าจอมหม่อมห้ามต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ท่านจะต้องพิจารณาต้องดูแลต้องตัดสินอะไรยังไงก็จะเป็นเป็นเป็นบุคลิกของของพระองค์ท่านค่ะค่ะ ถนัดอยู่แล้วเหรอคะ <laughs> เออก็จะคือชอบพีเรียดค่ะชอบชอบแต่ว่ายังไม่เคยแต่งในยุครัชกาลที่สามนะคะก็ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แต่งนี้ก็สวยงามมากค่ะค่ะ
จริงๆมันยากไหมคะพี่นกเพราะว่าพีเรียดมาหลายเรื่องแล้วแต่เรื่องนี้มันยากมันแบบย้อนไปไกลถึงรัชกาลที่สาม
ถ้าจริงๆอย่างอย่างที่ทางผู้กำกับก็บอกแล้วนะคะว่าจริงๆเขาก็รีเสิร์ชมาแล้วแล้วก็ทำทำทำข้อมูลอะไรมาอย่างถูกต้องแล้วถ้ามันจะยากก็คือเรื่องของการท่องนี่แหละค่ะ <laughs> การพูดต่างๆเพราะว่าพอเป็นเป็นเป็นเจ้าเป็นนายก็จะต้องแบบมีหน้าที่อบรมสั่งสอนหรือพูดจาอะไรเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องมีข้อข้อความค่อนข้างยากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดค่ะค่ะ
ครับ
สุนทรภู่ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ยากง่ายยังไงคะสำหรับสุนทร
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับเพราะว่า นักแสดงนะครับก็ต้องทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองให้เป็นธรรมชาติที่สุดซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะจริงๆด้วยความที่เป็นสุนทรภู่ด้วย มันนอกจากแบบว่าทำทีมเบื้องหลัง research แล้วทำการบ้านด้วยตัวเองยากไหม
ทุกวันนี้ก็ท่องบทเอ๊ะเขียนกลอน
แต่งกลอน <laughs> วิแอบอ่านละฮะ
<laughs>
ก็จริงๆก็คือในยุคนี้ค่อนข้างง่ายหน่อยตรงที่เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรมันก็จะอยู่ใน YouTube หมดทำให้เราไม่ต้องไปอ่านแล้วก็ใช้วิธีการดูเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะง่ายขึ้นแต่ก็ก็ก็ต้องเปรียบเทียบหลายๆอันว่าอันไหนน่าจะใช่หรือไม่น่าจะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ล้วนแต่มีข้อมูลเป็นของตัวเองแล้วก็เอามาปรับแต่งให้เข้ากับเนื้อหาแล้วก็สุนทรภู่ในเวอร์ชั่นของหม่อมเป็ดสวรรค์ด้วยครับ
ด้วยคำพูดรัชกาลที่สามเนี่ยคนอื่นอาจจะแบบไม่เข้าใจ ก็ยากอยู่แต่พี่โอถึงขั้นแบบท่องแบบกลอนเลยมาเต็มจัดเต็ม
โอคิดว่าคุณสุนทรภู่น่าจะแต่งกลอนอย่างเดียวแต่คงไม่ได้พูดเป็นกลอนตลอดเวลา <laughs> อ่าซึ่ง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 คิดว่าเป็นแบบนั้นนะฮะ
ขอขออนุญาตเมาส์พี่โอนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับครับ
เอ่อ
ครับ
โทรไปหาพี่โอบอกว่าจะทำละครเรื่องนี้แล้วก็พี่โอรับบทสุนทรภู่ให้พี่หน่อยนะ โอยินดีครับพี่แล้ววันดีคืนดีหลังจากนั้นอีกสองสามวันต่อมา ก็มีสายจากพี่โอเข้ามาพี่ถาครับเอ่อตอนนี้โออยู่วัดเทพธิดารามครับฮะ
ไปทำการบ้านเลย
ใช่ใช่แล้วโอไปทำอะไรแถวนั้น
คือไม่ให้เล่นไม่ได้ละ
คือเหมือนบังคับเราอยู่ในทีอ่ะฉันมาที่วัดเทพธิดารามแล้วนะไม่ฉันเล่นไม่ได้แล้วนะ ไปเอาไปไปบิ้วไปบิ้วตัวเอง
ครับ ไปบิวครับไปไหว้ขอท่านว่าต้องได้เล่นนะ
ใช่ ใช่เพราะสุดท้ายแล้วก็คือพระองค์หญิงเอ่อพระองค์เจ้าวิราชก็คืออุปถัมภ์แล้วก็มาอยู่ที่วัดเทพธิดารามก็ ไปเอาอารมณ์ไปเอาอารมณ์ไปเอา feel ครับพี่ถา
ครับ ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
ของกระทิมรับบทเป็นหม่อมเป็ดนะคะ จริงๆต้องบอกว่าดีใจตั้งแต่พี่ถาติดต่อมาแล้ว เพราะว่าพอพี่ถาส่งบทมาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าชอบแล้วก็ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านเลย คือด้วยด้วยเป็นคนที่แบบชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกเรื่องราวเหล่านี้จริงๆ แล้วเราได้มาถ่ายทอดบทบาทของบุคคลที่มีอยู่ในอดีตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับเรื่องราวที่ มันเป็นความเข้มข้นใน เมื่ออดีตที่มันแบบเกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรัก ที่มันแบบไม่จำกัดเพศ ในยุคสมัยนั้นนะคะว่าเป็นยังไงมันก็เลยยิ่งทำให้แบบมันดูน่าสนใจและยิ่งได้มาเจอแบบน้องฟิล์มอย่างเงี้ยที่เราเคยร่วมงานกันอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบเออสบายใจและคิดว่าน่าจะแบบสนุกแน่นอน แล้วก็พิเศษด้วยคือแบบได้เจอพี่นก <laughs> ได้เจอแบบพี่โอ คือเป็นนักแสดงที่แบบมีความมีความสามารถทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็แบบดีใจอยู่แล้วค่ะโอกาสที่อยากจะร่วมงานกับพี่ๆทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อ่าเอฟราคา
ก็ดีใจค่ะที่ได้รับบทคุณสุดนะคะในในใน part ของฟิล์มเนาะก็ work กับมันมานานหมายถึงว่าด้วยด้วยบทด้วยอะไรตั้งแต่แบบพี่ถาโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากที่ได้เล่นเพราะว่าตัวฟิล์มก็ลุ้นมานานอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาอ่านจริงๆอะค่ะก็รู้สึกว่าตัวคุณสุดมีความใกล้เคียงกับฟิล์มในหลายๆจุดหมายถึงว่าหาจุดเชื่อมโยงได้เยอะค่อนข้างมากก็เลยรู้สึกว่าสบายๆในการเล่นมากขึ้นกว่าที่ตอนแรกคิดไว้ว่าเฮ้ยมันจะแบบยากหรือเปล่าเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ถากับทีมนะคะพี่นกด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แบบทางแบบไทย พี บี เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเห็นผลงานของทางไทย พี บี เอส อยู่แล้วว่าพอเป็น พีเรียด เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมาแบบสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าพระยาสุริยวดีหรือแม้แต่แบบบุษบาลุยไฟฟิล์มก็หวังว่าเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เข้าไปอยู่ในใจของคนดูค่ะแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องนี้เรานำเสนอเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศเนาะฟิล์มก็สนับสนุนอยู่แล้วเรื่องของแบบ แบบความหลากหลายทางเพศเลยค่ะเพราะฟิล์มรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบมันเท่ากันโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องเพศอะไรก็หวังว่าสื่อนี้จะเป็นสื่อที่ดีเพราะว่าฟิล์มเข้าใจว่าการที่เรามีสื่อที่ดีอะค่ะมันจะสำคัญยังไงกับการที่เราจะสร้างทัศนคติที่ดีโดยเฉพาะกับเด็กๆยิ่งเขาได้รับสื่อที่หลากหลายแล้วก็ที่ดีอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะฟิล์มเชื่อว่าพอเขาโตขึ้นมาเขาจะมีใจเปิดกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของความหลากหลายค่ะ
เอียงหน่อยดีกว่านิดนึง นี่คือแบบจริงๆเป็นพระเอกในยุคนั้นที่ต้องแบบว่าเรียกได้ว่าอกหักง่ายๆรับบทอะไรยังไงคะเอียงเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับผม
เป็นศัตรูหัวใจ
ครับผม ก็รับบทเป็นเจ้าคุณพระเจนอภิบาลนะครับอ่าก็เป็นตำรวจครับอยู่ภายในวังครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สมมุติขึ้นมานะครับเพื่อให้เรื่องมีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับก็ เวลามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นภายในวังก็จะมีผมเนี่ยแหละแล้วก็มีลูกน้องเป็นประจงกับมั่นนะครับมามาก็เรียกว่ามาคอยดูแลความเรียบร้อยครับครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับทางไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ครั้งที่สองกับพี่ถานะครับขอบคุณมากนะครับที่
ครับ
ให้โอกาสแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมจะทำได้นะครับก็ จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุดครับ
อืม
จริงเรื่องนี้มันยากไหมต้องอกหักจากแบบหม่อมเป็ดแล้วเรากลายแบบว่ามีความรักใหม่แบบใหม่
ครับผมจริงๆก็ยากตรงเรื่องของภาษานี่แหละครับเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดค่อนข้างเร็วอยู่แล้วแล้วก็ต้องเหมือนกับทำตัวเองให้ช้าลงพูดให้ชัดขึ้นแล้วก็มีการแอบไปดูที่ผ่านมาแอบไปดูหนังโบราณมาหลายเรื่องเลยครับเพื่อให้ตัวเองแบบซึมซับว่าจะได้พูดช้าลงแล้วก็เข้าใจในบริบทต่างๆมากขึ้นครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบอมนิดนึง
บอมเหรอครับ
พี่บอมครับพี่บอมครับ
ครับผม
เรื่องนี้ยังไงคะ
เรื่องนี้ก็ได้รับบทเป็นลูกของรัชกาลที่สองครับ เจ้าจางวางหมอนะครับ ก็เพิ่งได้รับบทมา รู้เลยว่าน่าจะต้องทำงานหนักแน่นอนครับ ไม่ใช่แค่ตัวของผมนะครับ แต่ว่านักแสดงทุกคนคิดว่า ท้าทายครับ เป็นบทที่ท้าทายมากเลยครับ
ค่ะจริงๆด้วยความแบบว่าเป็นหนังแบบพีเรียดที่ย้อนไปเลยแล้วเคยพีเรียดไหมคะ
เคยครับ เพราะว่าเรื่องก่อนที่ผมเล่นพีเรียดผมก็เล่นกับพี่ถาเหมือนกัน ก็ดีใจครับที่ได้มาเอ่อร่วมงานกับพี่ถาอีกหนึ่งรอบครับ แต่ต้องบอกว่าคราวก่อนเนี่ยผมผมจะได้บทไม่ค่อยเยอะๆมาผมจะเป็น ได้ขอรับ แต่มาในครั้งนี้คือจัดหนักจัดเต็มเลย ก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะให้เอ่อ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูผลงานดีๆนะครับ จากทางไทย พี บี เอส แล้วก็ Max Magic ของพิธาครับ
ก็คือเรื่องนี้ต้องมากกว่าได้ขอรับแล้วเนาะ
ถูกต้องใช่ครับผม
โอเคก้าวหน้าค่ะนิดนึง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก้าวหน้าไงคะเรื่องนี้จริงๆต้องมีคู่เนาะวันนี้คู่ไม่มา
ใช่ ครับก็
ก็อุบไปก่อน
อุบไปก่อนฮะก็จริงๆก็จะมีพี่ประจงอีกคนครับใช่กับน้องขวัญครับก้าวเล่นเป็นขวัญครับ
ค่ะขวัญจริงๆก็เป็นแบบนักแสดงละครนอก
ใช่ครับก็เออ หลายๆทุกคนก็จะได้เห็นก้าวในอีก mood หนึ่งก็คือ ก็จะได้รำให้ทุกคนดูด้วยฮะ ก็เป็นอีกบทที่แบบท้าทายมากๆจริงๆก้าวก็เคยรำมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วไงครับ เล่นขนพระ แต่อันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเล่นเป็นละครนอกก็ต้องฝึกหนักๆเลยฮะ
สามคน
พี่เฟิร์น
ครับ สวัสดีครับ ผมฟิลกิติกรครับ
สวัสดีค่ะไฮชุติมาค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นณชยการค่ะ
ครับสำหรับฟิลเรื่องนี้รับบทเป็นพระเจ้าสังครับ ก็เป็นรัชทายาทของรัชกาลที่สามครับเป็นเป็นหลานของของเสด็จย่าครับที่เราสนใจใช่ครับ
ค่ะก็สำหรับไฮนะคะ รับบทเป็นหม่อมงิ้วค่ะ ซึ่งมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็เป็นหม่อมห้ามของพระเจ้าสังค่ะ
ค่ะเฟิร์นนะคะรับบทเป็นหม่อมแก้วค่ะ หม่อมแก้วนี่เป็นตัวละครที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ อาจจะไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นหม่อมห้ามอีกคนหนึ่งของพระเจ้าสังค่ะ
สำหรับฟิลเองจริงๆแอบแอบตื่นเต้นแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่าปกติเราผ่านละครจากจากวงๆเนาะก็เล่นเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เราห่างหายจากการเล่นละครไปประมาณ สาม ปี ก็ต้องบอกว่าคือทำการบ้านเยอะแล้วต้องขัดเกลาแบบว่า character ใหม่อะไรใหม่ๆใหม่หมดเลย เพราะว่าเราเราแบบไปร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับในการเล่นละครเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับต้องขอบคุณคุณพิธานะครับขอบคุณแม็กเมจิกแล้วก็ขอบคุณช่องไทย พี บี เอส ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะครับให้มารับบทเรียกว่าบทนี้เป็นบทที่แบบว่ามีตัวตนอยู่จริงด้วย ก็แอบกังวลในเรื่องของคำนะครับคำแล้วก็ character ตัวละครอะไรเงี้ยครับก็ บทนี้ได้ครบหมดนะครับสิบตอนแล้วก็เอากลับไปทำการบ้าน แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วก็กับตัวละครครับ
โปรเจกต์ไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็รับบทเป็นคุณสุวรรณค่ะ ก็คือคุณสุวรรณก็เป็นผู้ประพันธ์เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ที่เป็นที่มาของละครเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จริงๆก็ยังมีมีมีผลงานของคุณสุวรรณที่เราอาจจะแบบเคยเรียนตอนเด็กๆอะไรเงี้ยพระมาเลเทไทยอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ อะไรนะ ใช่เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ ใช่เป็นคนเขียนเรื่องนี้ ก็มีความเป็นกวีหญิงในยุคนั้นคู่มากับกวีชาย ซึ่งก็คือสุนทรภู่
นึกว่ากวีชาย
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นกวีอันนี้ก็อันนี้กวี TikTok
ค่ะ
เพราะเราต้องแบบต้องแบบชุบตัวเป็น
ค่ะ
แบบที่มีตัวตนมาก
คือ ยากมากในเรื่องว่าบางคนแบบคิดว่าเออเล่นบุษบาลุยไฟมาแล้วแบบคำพูดจะเข้าง่ายแต่ว่าจริงๆบุษบาลุยไฟร้องกับลำเยอะมากๆค่ะพูดอาจจะน้อยหน่อยเราเรื่องนี้ก็คือเหมือนแบบต้องมีวัยวุฒิมากขึ้นเราต้องดูมีเด็กในดูในปกครองที่ต้องดูแลก็จะต้องมีการแบบมีมาดที่แบบคิดว่ามาดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็บทต้องแม่นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโบนัสครับธนเดช ดีศรีสุขก็รับบทเป็นมั่นครับ เป็นทหาร
ค่ะ
ใช่ก็จะอยู่กับแก๊งทหารเหล่าทหาร แล้วก็เอ่อรักกับแม่ปริกอยู่ครับ
รักกันหรือ
ใช่เป็นคู่กัน
อืม
อ๋อ
รักกันหรือ
เอาใหม่ค่ะ
อ่ะค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อนาแนนนะคะนาแนนก็เล่นเป็นบทแม่อึ่งค่ะเป็นแม่ครัวในเรือนใหญ่ค่ะเป็นแม่ครัวใหญ่เลย
โอ้
แม่ครัวใหญ่ค่ะ
ขัดกับลุคมากเลยนะคะ
แบบใหม่มากค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะชมวิวค่ะรับบทเป็นแม่ปริกค่ะ
แม่ปิกเรื่องนี้คือจะเป็นยังไง
แม่ปิกจะมีเอ่อแม่ปิกจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่แบบว่าตัวคนเดียว แล้วก็จะแบบ จะไปของานทำอยู่ กับเบาๆ
นะ
ใช่ น่าสงสาร
จะได้เห็นการทำอาหาร
ใช่
จะมีบ้างค่ะมีการทำอาหารเห็นในครัว
มี
โอเคพี่ถาคะปิดท้ายดีกว่า
ครับ
พี่ถาคะเรื่องนี้จะได้ดูยังไงบ้าง
โอ้โหถ่ายไปตั้งหนึ่งคิว แต่แต่แต่ก็ก็มีเสียงแว่วมาว่าเออถ้าเป็นไปได้ก็ก็อยากจะ ให้ออกอากาศภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็รับปากไปแล้วเผลอ <coughs> เผลอรับปากไปแล้วก็คงต้องทำให้ได้แล้วก็อาจจะต้องขอความร่วมมือกับ พี่ๆน้องๆทุกๆคนในความร่วมมือเรื่องคิว นะเพราะว่า แต่ ตอนนี้รับสมัครคนปักตะไคร้ด้วย ประจำกองถ่ายหม่อมเป็ดสวรรค์ช่วยประกาศกันไปด้วยนะครับ <laughs>